ตัวอีกทีนะ อันนี้เป็นหมายจับนะครับ ออกโดยศาลจังหวัดพลนะครับ เลขที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หมายจับก็คือด้วยเราก็คือนางสาวนะครับ ตามตำหนิรูปพรรณเอกสารนะครับ กระทำความผิดฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ด้วยบิดที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดนะครับ หรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน และร่วมกันฉ้อโกง โดยแสดงตนเป็นคนอื่นนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับ นะฮะถ้อยคำของผู้ถูกจับกุมเนี้ยอาจใช้เป็นพยานหลักฐานของทางพิจารณาคดีได้นะครับ ผู้จับกุมมีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนาย หรือบุคคลที่ซึ่งจะเป็นทนายของเราได้ และก็เรามีสิทธิ์ที่จะปรึกษาไอ้จะแจ้งให้ญาติทราบ หรือบุคคลที่จะทำให้เราไว้ไอ้ที่เราไว้วางใจนะครับ เกี่ยวกับการจับกุมในครั้งนี้
เออทุ่มลูกกันดิ
นะครับ ยืนยันตัวตนก็คือเป็นเราเนาะหมายจับตามนี้ เรารู้ตัวเองไหมว่ามีหมายจับ รู้ไหมครับ
รู้
อ่า เราเรารู้ไหมว่าทำอย่างนี้มันผิดหรือไม่ผิดยังไง ไม่รู้ บัญชีนี้เรารู้ไหมว่าเราไปเปิดให้ใคร
ก็แฟนเขาให้หนูเปิดให้พี่ที่มันสนิทด้วยค่ะ
แฟนใช้เราเปิดกับพี่ที่สนิทคนหนึ่ง
ค่ะ
เปิดไปกี่ครั้งครับ
เปิดกี่บัญชี
จำไม่ได้
เรา ได้รับค่าจ้างตอบแทนไหม
กี่แบบ
อะไร เอามานั่งตรงนี้ก่อน
ศาลแล้วก็บอกความจริงนะไม่มีอะไรเพราะอายุแค่ไหร่อายุประมาณเท่าไหร่ สิบแปด
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบแล้วโอ้ยี่สิบแล้วอ๋อนึกว่าสิบแปด โอเคโอเค
ตอนเกิดเรื่องตอนทำก็คือตอนสิบแปดค่ะ
เนี่ยอ๋อ แล้วเดี๋ยว เอ่อไปที่นู่นที่พลนะก็ไปถามตำรวจที่นั่นดูนะองค์ประการอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็ถามดูแล้วมีญาตินะติดต่อญาติไหม
มากับแม่ค่ะ
อ๋อโอเคได้ได้ แล้วแม่เขาโอเคนะไปด้วยไปจะไปไง คนไปด้วยเหรอ
มีมีรถตู้มารับ
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ อ่าอ่า โอเคงั้นก็เดี๋ยว รอก่อนเนาะเดี๋ยวรอคนมารับอีกทีหนึ่ง นะโอเคจ้ะ